ณเรือนจำที่อันตรายที่สุดของตำรวจผู้คุมแลลี่
เออเออทำไมใจร้ายจังเลยอะ
<laughs>
ทำไมจับพวกเรามาที่นี่กันเนี่ย
พี่ฝนก็โดนจับมาเหรอเนี่ย
ใช่แล้วไม่รู้โดนจับเรื่องอะไรเหมือนกันอยู่ดีๆก็วาร์ปมาที่นี่เฉยเลยอะ
ฉันแค่หยิบปลาทูมากินชิ้นเดียวเองฉันโดนจับด้วยเฉยเลย
แล้วเราจะทำยังไงกันดีดูท่าทางผู้คุมแลลี่เขาจะโหดร้ายมากเลยนะเนี่ย
อันนี้มันไม่เป็นธรรมฉันว่าหนีกันดีกว่า
หนีเหรอแล้วเราจะหนีไปได้ยังไงอะ
ทางนี้เลยพี่ฝนปุ๊กปิ๊กเจอทางแล้ว
เจอทางแล้วเหรอ เฮ้ยเจอทางออกตรงไหนอะปุ๊กปิ๊ก
นี่ดิตามฉันมาทุกคนเร็วเข้า
เออเออไหนไหนทางไหนเหรอ
นี่เลย
เฮ้ยมันมีประตูลับด้วยเหรอเนี่ย
พี่ฝนตามมาเร็วตามมาเร็ว
โบเดี๋ยววันนี้ฉันจะพานายออกไปจากที่นี่ให้ได้เลย
บู
มาเร็วเข้าขนาดโบยังโดนจับเลยอะ
อ้าวก็โบมากับพี่ฝนไม่ใช่เหรอ
<laughs> โบโดนจับปุ๊กปิ๊กโดนจับจอร์จก็โดนจับเหมือนกันนะครับ
โอ้โหนี่เราโดนจับกันหมดเลยเหรอเนี่ย
เอาพี่เอกก็มาเหรอ
ใช่พี่เอกแค่หยิบท็อฟฟี่ขึ้นมายังไม่ทันจ่ายตังค์ก็โดนซะแล้ว
เอาแสดงว่าเขาอะนะจะต้องจับมาผิดคนแล้วล่ะ
อย่าเพิ่งเถียงกันช่วยฉันก่อน
แล้วทำไมปุ๊กปิ๊กนายไปอยู่ตรงนั้นน่ะ
โอ้ปุ๊กปิ๊กพี่เอกโดดไปช่วยปุ๊กปิ๊กเลยหล่นลงไปเลยอ่ะ
<laughs> อันนี้ก็หล่นลงไปง่ายเหลือเกิน
เอ้ยช่วยฉันก่อนดิ
มาเร็วเข้าเดี๋ยวฉันหาอะไรช่วยแถวนี้ก็แล้วกันนะ
จับมือไว้ปุ๊กปิ๊กขึ้นมาได้ละ
อยู่ไหนล่ะนี่
อ่าฉันกระโดดใหม่ก็ได้
เอาไปไหนแล้วอ่ะ
อ่ากระโดดลงมาแล้วนี่เนี่ยฮึบฮึบฮึบ
มาเร็วเข้าเราจะต้องรีบออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด
ตามฉันมาตามฉันมา
ไหนไหนทางไหนอ่ะ
กดปุ่มนี้
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนตรงนี้มันมีกับดักเอา
โอ้
หล่นลงไปแล้ว
มันมีเวลาต้องรีบกดรีบมา
มันมีเวลาด้วยงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะต้องรีบกระโดดซะแล้วฮึบเฉิบไม่พาโบออกไปจากที่นี่ได้แน่นอน
บูบูบู
จอร์จโบว่าไงอ่ะเออจอร์จคิดว่าโบเขาอยากจะออกไปที่นี่เหมือนกันนะคะเพราะว่าเขาก็กลัวครับ
ทางนี้เลยอ้า
เออโอ้โหโอ้โหนี่เรามาอยู่ที่ไหนกันอีกแล้วอ่ะ
อันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำที่มันพังแล้วทางนี้แล้วทุกคน
โอ้ข้างบนที่เราตกลงมาอย่างสูงเลยอ่ะ
พี่ฝนข้างในนู้นน่ะ
เฮ้ย
อ้าว
พวกปิ๊กเป็นไงมั่ง
ปุ๊กปิ๊กตกลงไปในชักโครกแล้วอ่ะ
ตกลงมาในท่อต่างหาก
โอ้ไม่ใช่ชักโครกชักโครกมันหล่นลงไปนี่
เฮ้ย หรือว่าตรงนี้มันจะมีรูอะไรบางอย่างที่ทำให้เราออกไปจากที่นี่ได้อ่ะ
นี่ไงชักโครกหล่นลงมาจริงๆด้วย
เออใช่เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ มันเหมือนอุโมงค์ลับเลยอ่ะ
ใช่แล้วฉันเคยมาทางนี้ด้วยนะจะบอกให้
อ้าวเดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กนายเคยมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ฉันเคยมาหลายทีแล้วอ่ะ
เดี๋ยวก่อน <laughs> นายเคยมาหลายทีแล้วงั้นเหรอ
เฮ้ยพี่ฝนตรงนี้ยืนได้เร็วเข้า
ระวังให้ดีนะข้างล่างมันเป็นลาวาเอออุตะ
อ้าว
ว่าแล้วเชียวปุ๊กปิ๊ก หล่นลงไปแล้วเห็นหรือเปล่า
ไหนอะปุ๊กปิ๊กพี่ฝน
หล่นลงไปแล้ว ฮึบฉึบฮึบฮึบโอ้โอ้โหนิดเดียวเกือบตกลงไปแล้ว
ทางนี้เลยทุกคน
ไหนอะทางไหนฮึบ
พี่เอกพี่เอกเจอสะพานเชือกขาดอะ
โอ้นี่ไงจริงด้วยพี่เอกระวังนะพวกเป๊กยังมาไม่ถึงเลยอะ
อ๋อฉันมาแล้วเกือบไปไหนเมื่อกี้
ระวังตรงนี้นะมันเป็นสะพานนะแถมมันขาดเออเออเอออีกต่างหากพูดไม่ทันคัดคำ
พี่ฝนอยู่ไหนแล้ว
ล่วงลงมาแล้ว
อ้าวทำไมล่วงอะ
ก็พี่เอกกระโดดไปไม้มันหักพี่ฝนก็เลยตกไง
โอเคงั้นมาทางนี้เลยตามมานะตามมา
กำลังตามไปนะตามไปเดี๋ยวนะ
บูบู
ลาวาเพียบเลยฮึบเฉิบนี่ไงผ่านแล้ว
ตรงนั้นมีทางเข้ามีหัวกะโหลกข้างบนด้วย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆระวังข้างหน้ามีกับดัก
กระโดดมาได้เลยฉันเคยชินแถวเนี้ย
นี่ไงกับดักโอ้โหมีหนามแหลมคมมากเลยนะเนี่ยขอบอก
มาเร็วพี่ฝนมีทางไต่ขึ้นมาข้างบนน่ะ
มีเชือกให้เราปีนขึ้นไปงั้นเหรอ
โห
เฮ้ยจุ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 เงียบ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 พี่ฝนเห็นอะไรบางอย่าง
ทางนี้เร็วเข้าอ่ะคุณตุงหลวดคนนั้น
ฮะพี่ฝนเห็นอะไรบางอย่างเห็นหรือเปล่า
ไปเลยพี่ฝนไม่ต้องกลัวเราแอบไป
แอบไปได้ไงเดี๋ยวระวังเดี๋ยวเขาจะวิ่งไล่จับเอา
นี่ไงเราแอบไปตามเสาเนี่ยเราปุ๊กปิ๊ก
ปุ๊กปิ๊กระวังนะแอบตามเสาก่อนหลบหลบหลบเขาก่อนเร็วเข้า
เราจะแอบทำไมอ่ะ
เขาก็เขาน่ากลัวไง
มาเร็วเร็วมาเร็วเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวจุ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 เฮ้ยเหมือนเขากำลังยืนทำอะไรบางอย่างอยู่อะ
เดี๋ยวก่อนนะ
มีอะไรเหรอ
เขาเป็นแค่ก้อนหินเองอะ
เอาเหรอเฮ้ยเดี๋ยวก่อนทำไมมีอะไรพุ่งออกมา
อ๋อ โอ้ย
<laughs> มีอะไรพุ่งออกมาด้วย
โดนโดนแก๊สโดนแก๊ส
แล้วดูท่าทางที่นี่ไม่มีใครนอกจากเราซะด้วยสิ
อืม เขาเป็นหุ่นยนต์นะพี่ฝน
ก็เป็นหุ่นยนต์งั้นเหรอ
ทางนี้ทุกคน
เดี๋ยวนะปุ๊กปิ๊กตรงนี้มันเป็นบันไดขาดอะ
บันไดขาดน่าจะเกิดจากการแผ่นดินไหวอ่ะ
มันถล่มลงมา เฮ้ยตรงนี้มันมีประตูเชื่อมต่อไปตรงไหนก็ไม่รู้
ตามมานะตามมา
มันมีท่ออีกแล้วงั้นเหรอ
เนี่ยเข้าไปทางเนี้ยเดี๋ยวก็ถึงแล้ว
รอก่อนนะปุ๊กปิ๊กอือหือโอ้โห ตกลงมาแล้วอ่ะ
พี่ฝนอันนี้เป็นห้องเยี่ยมนี่นะ
ห้องอะไรนะ
ห้องเยี่ยม
ห้องเยี่ยมงั้นเหรอกดเยี่ยมเหรอกดไลค์เหรอ
ไม่ใช่เยี่ยมคนละเยี่ยมกันเวลาเขามาหาเขาจะเข้ามาเยี่ยมกันตรงนี้
ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็แถวนี้จะต้องมีประตูทางออกแน่นอนเลยอะ
เฮ้ยพี่เอกเจอประตูในนี้พี่ฝน
เจอประตูอะไรเหรอ
อันนี้มีปุ่มอะไรด้วยไม่รู้อ่ะ
มีตุ่มเหรอกดเลย
กดไม่ได้อ่ะดิ
อ้าวแล้วถ้ากดไม่ได้แล้วเราจะออกกันยังไงอะ
บูบูบู
เดี๋ยวเดี๋ยวโบใจเย็นนะโบ โอ้ยฝั่งนี้มันมีทางออกอีกทางนึงนี่นา
บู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 
โบว่าไงอ่ะปุ๊กปิ๊ก
โบบอกว่าระวังนะตรงนี้ไปแล้วลื่นมาก
ไปแล้วลื่นงั้นเหรอ
จริงอ่ะอู้
โอ้โหใจเย็นนะใจเย็นโอ้เดี๋ยวพี่ฝนจะตามไปนี่แน่โอ้มันมีพลังงานอะไรบางอย่างปุ๊กปิ๊กนายไปไหนแล้ว
ไอ้ ฉันหล่นเดี๋ยวตามมา
อ่ะเดี๋ยวตามมานะตามมาฮึบเฉิบอือหือเกือบไปโอ้โหโอ้โหสูงชะมัดเลยนะเนี่ยแถวเนี้ยฮึบ
บูบูบู
ถึงแล้วล่ะโบ
อ้าวแล้วปุ๊กปิ๊กกับพี่ฝน
ตกระหว่างทาง
อ้าวปุ๊กปิ๊กทางนี้
มาเร็วเข้าปุ๊กปิ๊กพวกเรารอนายอยู่อ่ะ
อ้าวคนหล่อมาแวว
มาแล้วมาถึงแล้วถ้าเราพร้อมแล้วเราก็ไปกันเถอะนะ
มาทางนี้ทางนี้ปีนบันไดฉันจำได้
บันไดฝั่งนี้มีอะไรหรือเปล่าค่อยๆไปฮึบไม่มีอะไร
มาเร็วๆเข้า
<laughs> ฉันกลัวจะเจออะไรบางอย่างเห็นไหม เพื่อนเขาทำอะไรอยู่
เพื่อนเขาค้างเลยอ่ะ
เพื่อนเขายืนคอยเราหรือเปล่า
เขาน่าจะยืนคอยเพื่อนอ้า
เออ ล่วงลงไปแล้วปุ๊กปิ๊ก
โธ่ฉันไม่น่ากระโดดตามเขาเลย
ระวังให้ดีแถวนี้นะมันมีท่อขาดแล้วก็ข้างล่างเป็นหลุมดำที่ลึกมากด้วยนะขอบอก
เขารอเพื่อนของเขาอยู่นี่ไง
เดี๋ยวฉันไปดูลาดเราข้างหน้าก่อนก็แล้วกันโอ้ข้างหน้าเป็นท่อระบายน้ำอ่ะทุกคน
กระโดดมาเลยพี่ฝนไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวกำลังตามไปฮึบจึบ
บูบูบู
โบเกาะให้แน่นๆนะเดี๋ยวฉันพากลับบ้านเอง
อ่าทางนี้ทางนี้ทุกคนมีท่อแอร์อยู่
ท่อแอร์ตรงนี้มันเชื่อมต่อไปยังประตูอะไรบางอย่างหรือเปล่าอ่ะ
ฉันจำไม่ได้แล้วแฮะต่อจากเนี้ยโอ้
เออเป็นไงมั่งอ่ะ
ข้างล่างไม่เป็นไร
ข้างล่างไม่เป็นไรแต่อุตะ
เอ้าเรากลับมาห้องเดิมเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน อันนี้คือประตูข้างหน้าห้องขังพวกเรานี่นา
ตามฉันมานะข้างหน้าต้องไปกดปุ่มก่อน
กดตุ่มอีกแล้วเหรอ
เราต้องกดปุ่มเพื่อเปิดทางออกข้างขวาข้างบนนู่นน่ะเร็วเข้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะใจเย็นทุกคนใจเย็นๆก่อนโอ้โหโดนไล่ตามแล้ว
โอ้ ยโอ้โอ้ช่วยพี่เอกด้วย
เดี๋ยวพี่ฝนจะกดตุ่มแล้วพี่เอกหนีเลยนะ
หนีอยู่
หนีเลยหนีเลยเดี๋ยวพี่ฝนจะจัดการเขาเองทุกคนหนีไป
อ้าวแล้วบังอย่างนั้นจะขึ้นยังไงเนี่ย
มาแล้วเออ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 ทุกคนไปยังอ่ะ
พี่ฝนมาได้เลย
เดี๋ยวพี่ฝนจะจัดการเขาเองนี่แน่ทางนี้เลยจ้ามานะตามมานะตามมาเออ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 หนีไม่ทัน
เป็นไงมั่งอะ
หนีไม่ทัน
ถ้าหนีมาทางนี้ดิ
เดี๋ยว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 ก่อนใจเย็นนะผู้คุมเออเออเออผู้คุมแรรี่ใจเย็นๆนะจ้าเดี๋ยวพี่ฝนกำลังจะหนีออกไปจากที่นี่แล้วโอ้โหเกือบไป
โอ้เขาไปวิ่งไล่เพื่อนสองคนนั่นแล้วอ่ะ
เอามาเร็วเพื่อน
โอ้ตัวแตก
ตามพวกเรามานะพวกเรากดตุ่มเรียบร้อยแล้ว
น่าสงสารตามมานะตามมา
มาเร็วทางนี้มีท่อระบายอากาศสามารถออกไปข้างนอกได้ด้วย
มานี่เดี๋ยวพี่เอกนำทางให้เอง
พวกปิ๊กนายไปไหนแล้วนี่
ฉันกำลังตามไปเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกว่าให้เรากดตุ่มอ๋อเรากดแล้ว
อาจจะไว้
อะไรจะไว้
ฉันเดินเหยียบพลาด
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไหนอ่ะ
หล่นลงไปเมื่อกี้เลยโดนเลย
โอ้มาเร็วๆเข้าทางนี้ปุ๊กปิ๊ก
มาแววมาแวว
ตามมานะตามมาเดี๋ยวพวกเราจะได้ออกไปแล้ว
จริงๆลากฉันมั่งก็ได้เหมือนโบ้อะ
ไม่ได้หรอกปุ๊กปิ๊กนายวิ่งได้แต่โบ้เขาวิ่งลำบากอะเขาก็โดดลำบาก
บู
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน นี่อะไรอีกแล้วเนี่ย
อันนี้คุณพ่อครัวหลบเร็วพี่ฝน
คุณพ่อครัวเหรอเฮ้ยเขาไม่เห็นทำอะไรเราเลยอะ
เขาเขาไม่ทำเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยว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 โอ้เฮ้ยเขาไล่เขาไล่
อะไรเหรอ ไล่ไปไหนอะ
เขาไล่แล้วพี่ฝนมาอย่างเนี้ย
มาได้ที่ไหนแล้วก็ขวางประตูอยู่เอาหายไปแล้ว
ฮะก็มาดิรีบมาเร็วเข้า
เฮ้ยแย่แล้วทำไงดีเขาจัดการเพื่อนไปแล้วอะ
เขาไล่เพื่อนอย่างเดียวอ้อ
เออเออฮือโอ้โหโอ้โหพี่ฝนไม่ทันแล้วอะทุกคน
โอ้เขาวาร์ปมา jump scare ได้ด้วยเหรอ
เออเขาวาร์ปเฉยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอออกไปจากที่นี่ก่อนดีกว่าฮึบฮึบฮึบเฉิบผ่านแล้ว
ทางนี้ทางนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวขอแอบดูเขาหน่อยดีกว่าดูท่าทางเขาจะเหงาหรือเปล่า
เออเขาพยายามไล่จับทุกคนที่ผ่านมาทางนี้
พี่ฝนคิดว่าเขาน่าจะเหงามากกว่านะเขาอยู่ตรงนี้คนเดียวอ่ะ
เดี๋ยวพี่เอกไปสำรวจห้องข้างๆก่อนนะ
อืมได้เลย มาเร็วพวกเรา
อ้าวแล้วพี่เอกไปไหนแล้วเนี่ย ว้า
เออ โอ้ใจเย็นปุ๊กปิ๊กไปไหนแล้วนั่น
อะไรเนี่ยโอ
วู้ฮู้
้
ตุ๊บแอก
โอ้ยเป็นไงมั่งเนี่ยพี่ฝน
เวียนหัวดีชะมัดเลย
อ้าวแล้วปุ๊กปิ๊กลงมาก่อนไม่ใช่เหรอ
เอาปุ๊กปิ๊กลง
อ้า ว
เออพูดไม่ทันขาดคำหล่นไปแล้วอ่ะ
มาใหม่แล้วโอ้ย
โอ้โหเป็นไงมั่งปุ๊กปิ๊กเดี๋ยวฉันจะช่วยจูงมือนายขึ้นมาเองนะ
จะดีกว่านี้ถ้ามีหมวกกันน็อกให้ฉันด้วยอะ
เออเออฉันหาไม่ทันแล้วล่ะปุ๊กปิ๊ก ตรงนี้มีบันไดปีนขึ้นไปน่าจะเป็นทางออก
มานี่เร็วพี่ฝน
เจอทางออกไหม
เจอเดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้อเรายังไม่เจอทางออกเราจะต้องกระโดดไปต่อนะเนี่ย
ระวังตัวด้วยนะทุกคน
โอ้อะไรอ่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าไอน้ำ
โอ้ไอ้น้ำนี่สามารถส่งตัวพวกเราขึ้นไปข้างบนได้
มันแรงมากเลย
เฮ้ย ตรงนี้เพื่อนบอกว่าให้เราปิดปิดวาล์วน้ำตรงนี้เหรอ
ใช่แล้วเพราะว่าตรงนี้เป็นที่ต้มน้ำร้อน
โอ้โหถ้าเราเดินข้ามไปมีหวังตุยแน่นอนเพราะว่าน้ำมันร้อนมาก
ทางนี้เลยทางนี้เลย
ระวังระวัง โอ้โหปุ๊กปิ๊ก
เฮ้อเฮ้อเออฮือ
ไม่มีใครรอดเลย
อะไรกันเนี่ยพี่ฝน
มันเป็นเลเซอร์เป็นกับดักอะ
โอ้แล้วพี่ฝนเป็นไงบ้างอะ
พี่ฝนกำลังกระโดดไปฮึบเฉิบฮึบเฉิบเออผ่านแล้ว
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวฉันไป
เออโอ้น่ากลัวชะมัดเลยกลัวพี่เอกจะตุย
เออ
ว่าแล้วเชียวพูดไม่ทันขาดคำ
โอ้จะยี่สิบรอบแล้ว
เดี๋ยวรอตรงนี้นะฉันปิดตาก่อนฉันกลัวนะปุ๊กปิ๊ก
อ่าไม่เห็นต้องปิดตาเลย
ฉันกลัวพี่เอกตุย
มาแล้วโอ้
เฮ้ยเขายังชั่วหน่อย
โอ้เกือบไปทุกคนโอ้โห
มาเร็วเข้าทางนี้มันมีพัดลมที่เราจะต้องไหลขึ้นมาโอ้โอ้โหข้างบนมีเลเซอร์ระวังให้ดีนะ
มีเลเซอร์ด้วยเหรอ
ใช่แล้วเงยหน้าขึ้นมาเลเซอร์ด้วยโอ้โหเยอะเยอะชะมัดเลยเฮ้ยเฮ้ยฮึบผ่านแล้ว
มาเร็วพี่ฝนถึงแล้วถึงแล้ว
เดี๋ยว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 มันไปไม่ถึงเออดึงฮะดึงฮะอึบชึบถึงแล้วทุกคน
อ่ะแล้วปุ๊กปิ๊กอ่ะ
ไม่รู้สิ
ฉันฉันฉันไปไม่ได้
เป็นไงอ่ะ
โดนเลเซอร์
เดี๋ยวฉันยืนคอยตรงนี้ก็แล้วกัน
มาแล้ว
เดี๋ยวฉันลงไปรับปุ๊กปิ๊ก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเอาแย่แล้วเราเราไปไม่ผ่านแน่นอนเลยวันนี้แย่แล้วพี่ฝนติด
พี่ฝนมาเร็วๆเล่นอะไรอยู่เนี่ย
นี่ไงพี่ฝนลงมารับปุ๊กปิ๊กอ่ะ
ลงไปรับฉันทำไมอ่ะ
เออฉันกลัวนายไม่ผ่านนะสิ
เฮ้ยข้างนอกมีอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยระวังระวังจู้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 แอบก่อนแอบก่อน นั่นตำรวจแลลี่
ทำไมเขาถึงเดี๋ยวนะ
อย่าบอกนะว่าเขาเป็นไซบอร์กเหรอ
เออเขาเป็นหุ่นยนต์พี่ฝน
มีบั้งไฟพญานาคไหม
ไม่มีแต่เราวิ่งไปทางนู้นได้
วิ่งทางไหนอ่ะ
นี่ไงมีลูกศรสีเขียว
โอ้โอ้นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืออือต้องวิ่งผ่านเข้าไปก่อน
โหเกือบไป
โอ้ โอ้โหเกือบไปแล้วไหมล่ะ
นี่นี่นี่ขอดูหน่อย
โอ้โหเขาปล่อยอะไรออกมา
เออเขาปล่อยแก๊ส
<laughs> ปล่อยแก๊สอะไรบางอย่างพี่เอกมาทางนี้แล้ว
เออใต้น้ำนี่จะมีปิรันย่าไหมเนี่ย
เดี๋ยวมาดูทางนี้ก่อนดีกว่าเฮ้ยดูท่าทางเขาไม่ตามมาเรามาแล้วนะเนี่ย
เขาตามไม่ได้เพราะว่าเขาติดเนี่ยติดกรง
เอาแล้วตกลงเขาจับเรามาทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่พวกเราไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อยนะ
หรือว่าเราจะถูกจับมาทดลองเขาเป็นเอเลี่ยนเปล่า
เออเป็นไปได้พี่ฝนคิดว่าเขาน่าจะต้องเป็นเอเลี่ยนแน่นอนเลยอะตาสีเขียว
อ่าแต่ฉันไม่คิดอย่างนั้นนะนะฉันคิดว่าน่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์คลั่งมากกว่า
นักวิทยาศาสตร์งั้นเหรอ
ใช่แล้ว
ระวังให้ดีนะปุ๊กปิ๊กข้างล่างอาจจะมีปลาฉลาม
ไม่มีอะไรสักกระติดหนึ่ง
เอาไม่มีอะไรเลยเหรอ
แต่น้ำลึกมากฉันว่ายผิวน้ำแล้วกัน
เดี๋ยวฉันว่ายดำน้ำดีกว่าเพราะว่าข้างล่างเผื่อมีอะไรบางอย่างที่เราจะต้องสำรวจนะนะ
มาถึงหรือยังทุกคน
มาถึงแล้ว
เออแล้วตรงนี้คืออะไรเนี่ย
คือก้อนอะไรอ่ะ
เออเหมือนจะเป็นภูเขาอะไรสักอย่าง
ภูเขางั้นเหรอเฮ้ยโอ้โหหล่นเออเออโบโบฉันเริ่มหนักนายแล้วอ่ะตอนเนี้ย
บูบูบู
เออแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะพานายออกไปจากที่นี่ให้ได้เลย
บู
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยถึงสักทีนี่อะไรเนี่ย
ฮะถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้ว
โอ้โหนี่เราผ่านแล้วเหรอ
อ้าวผ่านแล้วเหรอเนี่ย
โอ้ยสุดยอดไปเลยแสดงว่าเขาแค่มาทดสอบเราแค่นั้นเอง
เอ๊ะฉันบอกแล้วว่าฉันเคยผ่านมาแล้ว
<laughs> เราแค่โดนจับมาทดลองแล้วก็ผ่านจนได้แสดงว่าเราเก่ง
นี่เราคือหนึ่งในสามของผู้ที่รอดออกมา
ใช่แล้วทุกคนงั้นเอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพี่ฝนและ
แล้วก็พี่เอกกับปุ๊กปิ๊กนะครับ
อย่าลืมโบ้ด้วยนะจ๊ะแถมจอร์จด้วยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พวกเราทุกคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
รักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย เฮ้ยอันนี้ฉันวิ่งเร็วมากเลยวืด
จริงเหรอ
นี่ไง
ขอมั่งขอมั่ง